โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในแบบ obby ลาวานะครับ คือเหมือนเราต้องห้ามให้โดนลาวาเลยนะครับ มาไม่รอช้าไปเล่นกันเลยป่ะ เนาะ อู้มีเพลงด้วยนะครับ มีหลายด่านเลย เหมือนจะเป็นเกมเกี่ยวกับ Fall in Lava นะครับ มีหลายด่านเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นผมเล่นด่านแรกก่อนนะครับ โอเค มาตาย เฮ้ยเฮ้ย จะได้ไหม อุ้ยอุ้ย ถ้าผมตายผมจะเล่นด่านอื่นเลยนะ เปลี่ยนไปเลย มันเสียวมากเลยอุ้ยอุ้ย เมื่อกี้มันเกือบตกแล้วนะครับ ไป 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 ลาวาก็จะตามทันแล้ว ทุกคนทุกคนไปกัน เร็ว โอเค อันนี้เขา โอเคเขาให้ทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็มารีวิวแบบนี้กันเนาะ ลาวาใกล้ถึงแล้ว ไปไปไปเร็ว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  ผมกลัวมากเลยลาวาเนี่ย ถ้าผมแพ้ผมจะเล่นด่านอื่นเลยนะ เปลี่ยนไปเลย โอ้ย ไปเร็ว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  มันยากมากเลยนะครับ ด่านนี้เข้าเส้นโอ้ยอันนี้โคตรยากเลยทุกคน เล่นมาแค่ครึ่งเองนะ โอเค แบบนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะทุกคน โอ้ย ต้องไปแล้ว แบบนี้ต้องไปแล้วครับ โอเคที่เกือบตกเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ห่างจากลาวามากเลยเนาะ เราต้องหนีลาวาให้ได้นะครับ เราห้ามตกเลยนะครับ มันต้องเล่นใหม่หมดเลยนะครับ ถ้าตายเนี่ยต้องเล่นใหม่หมดเลย โอเค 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 ไปไปเร็ว ผมกลัวที่สุดเลยอะ คน โอ้ย ดันมาตายซะได้ ไปด่านอื่นกันเลยครับ เดี๋ยวก่อน เฮ้ยห้องนั้นคืออะไรครับ ตรงนี้มันรู้สึกแบบใสๆ โอ้ยเหมือนเขามีโฆษณาเกมอะไรสักอย่างด้วยเนาะ แล้วก็มีตัวอะไรไม่รู้อ่ะ แบบอะไรเหรอเขาให้เราเล่นอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้ตาโคตรน่ากลั วเลย งั้นไม่ต้องสนใจมันแล้วกันไปเล่นด่านอื่นเลย อุ้ยอุ้ย เออ โอเคไปไปไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้ยอันนี้ยากโคตรยาก โอ้ถ้าผมแพ้ด่านนี้ผมจะกลับไปเล่นอันเดิมนะครับ โอ้ยแบบนี้มันค่อนข้างยากนะครับ ลาวาใกล้มาแล้ว ผมกลัวลาวาที่สุดเลยอะ โอ้ย เล่นแบบเดิมดีกว่า กลับไปเล่นแบบเดิมแล้ว ตอนนี้ก็คือแบบเดิม เบื่อ ผมลองเล่นแบบอีกครั้งนะครับ แล้วก็ไม่ได้เล่น Roblox มานานเลยนะครับขอโทษที่ไม่ได้เล่น Roblox มานานเลย ทุกคนก็สามารถไปเล่นได้เนาะแบบลาวาเนี่ย โอเค ผมทำแล้วที่สำคัญผมทำไป9 คิวแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยไปดูได้เลยนะครับ แต่คลิปที่แล้วก็บอกคำเตือนแล้วนะครับก็อย่าไปดูกันนะครับเด็กๆ 10 ขวบเนี่ยแค่นี้ต่ำกว่า10 ขวบเนี่ยอย่าไปดูกันนะครับ ทุกคนได้รับความแนะนำ มากกว่านะครับได้รับความแนะนำมากกว่านะครับ โอ้ ไปเร็ว ลาวาใกล้มาถึงแล้วเนี่ย เฮ้ย ผมชอบไอ้ตรงสีเหลืองตัวนี้เพราะว่ามันยากดีเนาะ แต่มันง่ายจริง ไอ้ตรงสีเหลืองตัวนี้มันง่ายสีแดงยากนะ ไปไปไปเร็วเร็ว ไอ้ตรงเนี้ย มันยากที่สุดเลยเป็น obby ที่ยากที่สุดเลย เพราะว่าต้องเล่นใหม่ ไปเลยโอ้เพลงโคตรมัน มันมากเลยครับทุกคน ว้า อะไรเนี่ยโอ้โห เล่นใหม่หมดเลย อันนี้ก็คือต้องแบบผมจะทำแบบ ให้ชนะให้ได้นะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เร็ว โอ้เพลงมันมันมากเลยนะครับ คน ดู อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยทุกคนอาจจะมองว่ามันเป็นเกม มีสาระนะครั เกมนี้ดังมากเลยอะ แต่ก่อนอื่นมันเป็นเกมที่เก่ามากเลย แต่ตอนนี้ มันรู้สึก ผมรู้สึกมันไม่เก่าแล้วอะ เกมนี้ทำให้คนหัวร้อนได้นะทุกคน ไปไปเลยไปเลยไปเลย ลาวา ผมอยู่ห่างลาวามากเลย คน เร็วไปเร็ว ภารกิจของผมก็คือห้ามตาย จะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าตัวเองจะผ่านนะครับ ไปเร็ว อุ้ย มีอุปสรรคเยอะแยะเลยนะครับ ที่รอคอยเรา ต้องไปตรงนี้ตรงนี้ ว้ายว้ายอู้มีอะไรเนี่ย ห้ามตายนะครับ ผมต้องไปจุดตรงกลางให้ได้นะครับ จุดตรงกลางแล้วผมจะปิดคลิปเลย เนาะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว ผมยอมแพ้ไม่ได้โอ้ตรงนู้น ต้องไปถึงด่านฟ้าให้ได้เนาะ มันยากมากเลย ทุกคนทุกคน ผมไปได้แค่จุดสีเหลืองเองอะ คน ไปเร็ว ผมเคยตายตรงนี้นะครับ หลังจากครั้งที่แล้วเนาะ ที่เมื่อกี้ผมตายไปนะครับเมื่อกี้ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้ยรู้สึกว่า iPad รู้สึกว่าความผมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอะ เนาะ ไปเร็วไปเร็ว ที่บ้านผมเน็ตช้านะครับต้องขอโทษด้วยเนาะ โอเค ไปเร็ว เอ๊ะมันมี shift lock อยู่นะครับแต่ผมเคยกด shift lock ไปแล้ว ยากกว่านะครับ ไม่กดดีกว่าเนาะ ตรงเนี้ยจะยากสุดเลย ก่อน ลาวาใกล้มาถึงฝั่งเราแล้วครับ ใกล้มาถึงตัวเราแล้วเนาะ แบบ อุ้ยมีคนตกลงไปแล้ว ทุกคนทุกคน มันมาใกล้เราแล้วมันมาใกล้เราแล้วไปเร็ว นิดเดียวจะปิดคลิปแล้วเนี่ย ผมว่าซูมอย่างนี้ ดีกว่ามั้ง ใกล้แล้ว มันใกล้มาถึงตัวเราแล้ว บอกกำลังใจให้ผมหน่อย โอ้ย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ เพราะว่าเล่นแล้วมันรู้สึกแบบหัวร้อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน